สวัสดีครับ พบกับช่องวัวไทย Thailand Cow Thailand เป็นช่องสำหรับโปรโมทนะครับการซื้อขายวัวควายหรือผลิตภัณฑ์อาหารต่างๆนะครับที่เกี่ยวข้องกับวัวกับควายของเพื่อนๆสมาชิกในกลุ่ม Facebook นะครับวัวไทย Thailand ที่ได้ลงโพสต์ไว้นะครับผมก็จะเอามารีวิวนำเสนอให้กับเพื่อนๆสมาชิกอีกทีหนึ่งนะครับ เดี๋ยวมาดูโพสต์แรกกันเลยนะครับเป็นของ ไร่ปลายนาเกษตรฟาร์มสุขนะครับ ได้ลงโพสต์ไว้นะครับเป็น บอกแล้วอย่านอนดึกมันซีน่าแก่อันนี้ไม่แน่ใจนะครับว่าโชว์วัวหรือขายวัวนะครับ แต่น่าจะเอาลงไว้ขายนะครับสนใจวัวใหญ่ๆสูงๆก็ทักทายไปได้นะครับเจ้าของไม่มีเบอร์โทรนะครับลงไว้แต่รูปภาพนะครับท่านไหนสนใจหรือสอบถามราคานะครับหรือคลิปนะครับก็ทักทายคุณไล่ไปนาเข้าไปได้นะครับเนื้อหาตามรูปภาพที่เจ้าของเอาลงไว้เลยนะครับโพสต์ต่อมาเป็นของคุณธนวัฒน์ฟาร์มนะครับคุณธนวัฒน์ฟาร์มนี้ได้ลงโพสต์ไว้เป็นลูกวัวนะครับเป็นลูกวัวไทยหย่านมนะครับ มีตัวเมีย15ตัวนะครับจะยกจะแยกก็ได้นะครับมีตั้งแต่อายุ6เดือนถึง8เดือนนะครับวัวสูงตั้งแต่80ถึง90บวกนะครับราคาแต่ละตัวนี้เจ้าของบอกต่ำกว่าหมื่นนะครับคุยกันได้นะครับสนใจจะยกจะแยกก็ทักทายคุณธนวัฒน์เข้าไปได้นะครับมีรถบริการส่งด้วยนะครับรถบริการส่งฟรีทั่วไทยเนื้อหาตามรูปภาพที่เจ้าของเอาลงไว้นะครับ065 319 6288 แล้วก็091 215 8857 นะครับใครสนใจจะเอาไปขุนนะครับเอาไปเลี้ยงต่อยอดในอนาคตนะครับท่านไหนมีมุมนะครับมีมุมไปต่อก็ทักทายกันเข้าไปนะครับราคาตรงกันรับวัวไปเลยนะครับโพสต์ถัดมาเป็นของคุณพาโชคนะครับ ได้ลงโพสต์ไว้นะครับเป็นวัวเพศเมียสีแดงนะครับแม่ทอง F1 สูง150บวกรับประกันตำหนินะครับเจ้าของผสม KF68 ไว้ด้วยนะครับท้อง7เดือนนะครับรับประกันท้องนะครับแล้วก็รับประกันตำหนิทุกอย่างอยู่ที่แวกน้อยจังหวัดขอนแก่นนะครับมีใบเพชรด้วยนะครับเป็นวัว F1 นะครับมีใบผสมเทียมด้วยนะครับมีหลอดครบนะครับ กำหนดวันนะครับชัดเจนนะครับสนใจคลิปเพิ่มเติมนะครับตำหนิเนื้อหาเพิ่มเติมนะครับก็ทักทายเจ้าของกันเข้าไปได้นะครับ ราคาก็ตกลงกันเองนะครับหรือสนใจจะไปดูหน้าคอกเลยก็ได้นะครับคุณพาโชคไม่ได้ลง เบอร์โทรไว้ให้นะครับ ถ้าหากใครสนใจท่านไหนสนใจก็ทักทายตามชื่อตรง Facebook นี้ได้เลยนะครับ โพสต์ถัดมาเป็นของคุณลำดวน เปิดไว้เป็นวัวเพศเมียนะครับ ท้อง 7 เดือน เป็นวัวท้อง2นะครับ 2 ในท้องนะครับ วัวสูง 136 นะครับ เครื่องดำนะครับ รับประกันตำหนิทุกอย่างนะครับ เจ้าของบอกว่าตรวจท้องแล้วด้วยนะครับ เปิดราคาเบาๆนะครับ ราคาก็ตกลงกันเองนะครับ เนื้อหาตามรูปภาพที่เจ้าของเอาลงไว้เลยนะครับ โพสต์ถัดมาเป็นของคุณธนพลสุดาวงศ์นะครับ ได้ลงโพสต์ไว้เป็นวัวสีแดงนะครับ เป็นคู่แม่ลูก แม่สูง 140 บวกนะครับ ลูกสูง 120 บวก คะแนนนี่ 4 หลักนะครับ ถ้าดูทรงนี่ราคาประมาณ 4 หลักนะครับ 40,000 นิดๆนะครับก็พอได้นะครับ วัวประมาณนี้นะครับ ราคาต่อรองกันได้นะครับ รับประกันตำหนิทุกอย่าง พิกัดอยู่ที่อำเภอยางตลาดจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ 061-038-6826 นะครับ ช่วงนี้นะครับเข้าหน้าแล้งแล้วนะครับวัวอาจจะดูซุบๆผอมๆนะครับ แต่ท่านไหนมีมุมนะครับที่จะเอาวัวไปขุนไปเลี้ยงต่อนะครับ หรือเอาไปต่อยอดนะครับ ก็ดูทรงแล้วน่าจะพอไปได้นะครับ มีมุมที่จะไปต่อได้นะครับ ถ้าอยู่ราคาประมาณหลักสี่โพสต์ถัดมาเป็นของคนเลี้ยงวัวบ้านๆนะครับ ได้แชร์โพสต์ไว้เป็นวัวสีเทานะครับ เป็นวัวคู่แม่ลูกนะครับ แม่ท้อง 2 เดือนนะครับ เจ้าของบอกว่าส่งลูกแต่ละตัวนี่สวยงามมากนะครับ เจ้าของเปิดแบ่งไว้ที่ 37 คะแนน ส่งฟรีด้วยนะครับ เน้นชมตัวจริงที่คอกนะครับ พิกัดอยู่ที่จังหวัดร้อยเอ็ด 097 078 5901 นะครับ เนื้อหาตามรูปภาพนี้เลยนะครับ โพสต์ต่อมาเป็นของหนูน้ำนะครับ คุณหนูน้ำได้โพสต์เป็นข้าวโพดแป้งนะครับ ข้าวโพดแป้งศรีสะเกษท่านไหนสนใจนะครับ ที่จะเอาไปเก็บหรือไปหมักนะครับ ไปให้วัวให้ควายของท่านนะครับ ก็ทักทายกันเข้าไปนะครับ 062-106-0342 นะครับ เนื้อหานี้ก็ตามรูปภาพนี้เลยนะครับ โพสต์ต่อมาเป็นของคุณมารีฟาร์มนะครับ ได้แชร์โพสต์ไว้เป็นน้องน้ำหวานนะครับ วัวสาวสวยนะครับ ท้ายสูง 140 บวก อายุ 15-16 เดือนนะครับ เจ้าของรับประกันตำหนิทุกอย่าง ใบหลอดครบนะครับ รูปร่างทรวดทรงนี่หนาๆย่นๆแดงๆเลยทีเดียวนะครับ อนาคตนี่ไปไกลนะครับ ถูกใจสะกิดไปได้นะครับ อำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ 062-105-1255 นะครับ โทรสอบถามกันก่อนได้นะครับ ย่นๆหนาๆนะครับ โครงใหญ่ๆ โพสต์ถัดมาเป็นของ SG Breeding นะครับ Service นะครับ ได้เปิดแบ่งขายน้ำเชื้อนะครับ เปิดให้จองนะครับน้ำเชื้อ Mr. DC 21 นะครับ โอทาโร่นะครับ พิกัดอยู่ที่จังหวัดฉะเชิงเทรานะครับ ราคาจำหน่ายนะครับ อยู่ที่ชุดละ 2,000 บาทนะครับ มีทั้งหมด 12 โดสด้วยกันนะครับ ท่านไหนสนใจนะครับวัวพ่อพันธุ์ฟอร์มใหญ่นะครับ ก็ทักทายเจ้าของกันเข้าไปนะครับ มีเบอร์โทรนะครับ 0802571359 เป็นเบอร์ออฟฟิศนะครับ ถ้าเป็นฝ่ายจัดส่งน้ำเชื้อนี่ก็จะมีเบอร์โทร 092 909 7799 นะครับ สนใจเอาไปไว้ที่ฟาร์มที่คอกหรือหมอที่ผสมเทียมนะครับ ท่านไหนสนใจก็ติดต่อ GS Branding Service เข้าไปได้นะครับ โพสต์สุดท้ายนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับเป็นของคุณปิยนัทนะครับ คุณปิยนัทได้ลงโพสต์ไว้นะครับ หาบ้านใหม่ให้ลูกสาวจ้านะครับ ดูจากภาพแล้วนี่แดงๆย่นๆเลยทีเดียวนะครับ ขอรูปภาพเพิ่มเติมคลิปเพิ่มเติมนะครับ หรือสอบถามราคาก็ทักทายคุณปิยนัทเข้าไปได้นะครับ สาวน้อยแดงๆเข้มๆเลยนะครับ ตัวนี้นะครับ อนาคตไกลแน่นอนนะครับ ราคานี้ก็ตกลงกันเองหรือจะไปชมตัวเป็นๆที่หน้าคอกเลยก็ได้นะครับ แดงๆย่นๆเลยทีเดียวนะครับ ตัวนี้นะครับเนื้อหนังกำลังมานะครับ จบแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ถ้าหากท่านไหนนะครับที่ลงโพสต์ไว้ในกลุ่ม Facebook นะครับวัวไทย Thailand ที่ผมยังไม่ได้เอาโพสต์ของเพื่อนสมาชิกนะครับ ท่านไหนที่ผมยังไม่ได้เอามาลงรีวิวนำเสนอให้นะครับ ก็ขออภัยด้วยนะครับ ผมจะไล่ๆเอามาลงให้นะครับ พยายามจะจัดหาเวลาให้ได้มากที่สุดนะครับ เพื่อเป็นการช่วยโปรโมทให้กับเพื่อนๆสมาชิกนะครับที่ได้ลงโพสต์ไว้ ท่านไหนที่ลงโพสต์ไว้นะครับ หรือเป็นคลิปที่เป็นลักษณะของแอป TikTok นะครับที่มันมีเพลงนะครับ มันมีปัญหาเรื่องลิขสิทธิ์นะครับ ผมอาจจะต้องปรับเปลี่ยนเพลงหรือตัดเสียงเพลงนั้นออกนะครับ ก็ขออภัยด้วยนะครับ ก็ฝากกดติดตามช่องวัวไทย Thailand Cow Thailand ช่องทาง YouTube นะครับ คลิปหน้ามีโพสต์ของเพื่อนๆสมาชิกท่านใดบ้างนะครับ ที่จะเอาลงโพสต์ไว้นะครับการซื้อขายวัวควายหรือผลิตภัณฑ์อาหารต่างๆนะครับ ที่เกี่ยวข้องกับวัวกับควายนะครับ ผมก็จะเอามารีวิวนำเสนอให้ในโอกาสหน้าในโอกาสต่อไปนะครับก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับ คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ